ผู้ขนส่งตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลนั้นสรุปง่ายๆก็คือเป็นบุคคลที่เป็นคู่สัญญากับผู้ส่งของที่ตนนั้นได้รับของมาเพื่อบำเหน็จในการค้าตามปกติแล้วก็มีการขนส่งทางทะเลไปยังท่าเรือปลายทางโดยการเป็นผู้ขนส่งนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนขับเรือเองหรือเป็นเจ้าของเรือเองก็สามารถอยู่ในฐานะของผู้ขนส่งได้หากบุคคลนั้นเป็นคู่สัญญากับผู้ส่งของแต่ผู้ขนส่งอื่นกรณีนี้ขออนุญาตอธิบายสรุปหลักง่ายๆให้ทุกท่านฟังอย่างนี้ก็คือว่าผู้ขนส่งอื่นจำง่ายๆว่าไม่ใช่เป็นบุคคลที่เป็นคู่สัญญากับผู้ส่งของแต่เขาถูกผู้ขนส่งจ้างหรือให้หรือไหว้วานให้ขนส่งทางทะเลต่อไปชั่วระยะทางใดชั่วระยะทางหนึ่งดังนั้นตัวผู้ขนส่งอื่นไม่ใช่บุคคลที่เป็นคู่สัญญากับผู้ส่งของแต่เป็นบุคคลที่รับของนั้นมาส่งต่อไปอีกยังท่าเรือปลายทางเพียงชั่วระยะทางใดชั่วระยะทางหนึ่งดังนั้นถ้าหากของนั้นเสียหายสูญหายหรือมีเหตุทำให้ส่งมอบชักช้าผู้ขนส่งอื่นก็จะต้องรับผิดนั่นเองครับ